ในวันเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงสายกว่างโจว-ซัวเถาขบวนแรก เที่ยวรถที่ G เก้าเจ็ดสองหก จากสถานีกว่างโจวตะวันออก ออกเดินทางในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และถึงสถานีซัวบ้วยโดยตรงในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที โดยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาที ขณะที่รถไฟเที่ยว G เก้าเจ็ดสองเก้า ที่ออกเดินทางจากสถานีซัวบ้วยไปยังกว่างโจวตะวันออก ที่ออกเดินทางในช่วงเวลาเดียวกัน ก็ใช้เวลาเท่ากันด้วย รถไฟความเร็วสูงกว่างโจว-ซัวเถา ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา เส้นทางสายนี้มีความยาว สองร้อย กิโลเมตร และมีความเร็วออกแบบอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่าน แปด สถานี ไม่ว่าจะเป็น ซินถัง เจิ้งเฉิง เซินซ่าน และซัวบ้วย ในจำนวนนี้ สถานีซินถังและซัวบ้วย เป็นสถานีที่มีอยู่แล้ว และอีก หก สถานี เป็นสถานีที่สร้างขึ้นใหม่ หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วเสร็จ การเดินทางจากสถานีซัวบ้วย ไปยังสถานีเซินเจิ้นเหนือ จะใช้เวลาน้อยที่สุดเพียง เจ็ดสิบ นาทีเท่านั้น ในช่วงต้นของการเปิดใช้งาน จะออกเที่ยวรถ อี เอ็ม ยู มากถึง ยี่สิบเก้า คู่ขบวนต่อวันด้วยค่ะ